กำลังมีแนวคิดมองหารถตู้ Ventury มือ 2 มาใช้งานนะครับ โจทย์คือใช้งานเฉพาะสุดสัปดาห์ หรือหยุดยาวนะฮะขับทางไกล 400-500 โลต่อทริป หากซ่อมจนสมบูรณ์แล้วก็มั่นใจก็อาจจะไปไกลกว่านั้นนะครับ โดยสารรวมพลขับไม่เกิน 4 คนพร้อมสัมภาระไม่มากนะครับวันธรรมดาจอดยาวเพราะใช้ Swift แล้วก็ Forester ขับทำงานและกิจวัตรประจำวันตามปกติโจทย์นี้ระหว่างเครื่อง
เอามีหมดเลยมาหมดเลยเว้ย
2.7 VVTi 151 ม้า แรงบิด 241 นิวตันเมตร ไม่ติดแก๊ส LPG นะครับ
ครับ
หรือดีเซล 3.0 1 KD FTV 136 ม้า 300 นิวตันเมตร ในการใช้ยาวไปเรื่อยๆ จนกว่าจะขับไม่ไหวคำถามคือจุกจิกเครื่องใดน้อยกว่ากัน 2 ค่าซ่อมที่ต้องเจอนะครับ ตัวใดแพงกว่ากันแล้วก็แพงกว่ากันอย่างมีนัยสำคัญหรือไม่
คือถ้าซ่อมถูกกว่าน่ะ
อืม
ยังไงเบนซิน เพราะว่า component ตัวนี้มันมีแค่ไอแปรผันวาล์วที่หัว camshaft แค่นั้นก็คือ
อืม ครับ
อ่า
VVTi KD เนี่ยมันจะมีทั้งไอปั๊ม มีทั้งหัวฉีด มีทั้งรางมีทั้งอะไร
อืม
ECU เอยแล้วก็ไอ SCV วาล์วเอยอะไรเอยอีก
E อง ER เยอะแยะไปหมดครับผมก็เมา
เออ แต่พอขับทางไกลระดับ 400-500 กิโลต่อทริปหาดีเซลแม่งก็น่าสน
ก็ต้องมายอมเป็นดีเซลอ่ะ
ก็ต้องเป็นดีเซล เพราะว่าดีเซลมันประหยัดน้ำมันกว่า
เออ
คุณก็ประหยัดค่าน้ำมันไปจ่ายค่าซ่อม
เออ ใช่
เออ
แต่พูดตรงๆว่าพอเป็น Ventury บุ๊แบบหา H1 ไหมอะ
เออดีกว่า
คือ Ventury มันไม่ได้ขับดีขนาดนั้นน่ะ
ดีกว่า
H1 มันยังขับดีกว่า แล้วก็บางคันที่คุณหามาได้ก็อาจจะแก้ช่วงล่างหลังมาแล้ว มันก็จะลดทอนความเด้งได้
ซ่อมง่ายอู่เยอะ
เออ H1 ไหมอะ
อืม
อืม
แค่ใช่เคสนี้ไป H1 ดีกว่า